เคลื่อนไหวในพื้นที่จังหวัดแพร่กันบ้างค่ะคุณผู้ชมในพื้นที่จังหวัดแพร่ได้จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ 200,000 ตัวลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี 2568 ที่บริเวณฝายน้ำล้นบ้านช้างทองหมู่ที่ 10 ตำบลแม่คำมีอำเภอเมืองจังหวัดแพร่นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่เป็นประธานในพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี 2568 โดยมีหัวหน้าส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนและประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมเพื่อรณรงค์และสร้างจิตสำนึกให้ประชาชนตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำร่วมกันอนุรักษ์ฟื้นฟูและใช้ประโยชน์จากสัตว์น้ำอย่างยั่งยืนโดยสำนักงานประมงจังหวัดแพร่ร่วมกับศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจังหวัดแพร่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมกันปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำกว่า 200,000 ตัวลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติเพื่อเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำให้เพียงพอต่อการบริโภคของประชาชนและเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของชุมชน
ครับมาต่อกันที่การปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำวันประมงแห่งชาติที่จังหวัดน่านนะครับจัดขึ้นที่บริเวณริมแม่น้ำน่านเชิงสะพานพัฒนาภาคเหนือตำบลในเวียงอำเภอเมืองจังหวัดน่านนางวิไลวรรณบุญดาสารองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านเป็นประธานกิจกรรมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเนื่องในวันประมงแห่งชาติประจำปี 2568 เพื่อเป็นการเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติและรณรงค์ให้ประชาชนนั้นตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรสัตว์น้ำรวมทั้งยังเป็นการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรสัตว์น้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติโดยมีนายกทาวุฒิปานบุญประมงจังหวัดน่านพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าหน้าที่สังกัดกรมประมงเข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้ครับ
ต้องยอมรับตรงๆว่าก่อนหน้านี้สัตว์น้ำได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะมาก